ฟุตบอล พุทธีอาคาดามี สองพันยี่สิบสี่ การแข่งฟุตบอลลีกเยาวชนระดับกลางอำเภอพะเยา
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport Tour นะฮะตอนนี้เราเดินทางมาถึง
สนามที่สี่ วันอาทิตย์ที่ สิบ แปดกรกฎาคมสอง สนามฟุตบอลสองลมเซเดี่ยมจังหวัดพะเยา
คู ชิงชนะเลิศฟุตบอล ลีกเยาวชนรากหญ้าจังหวัดพะเยาครับรุ่นอายุบ่เกินสิบปี หนองเล็งทราย เอฟ ซี พบกับสองลมซ็อกเกอร์สคูลครับนี่ครับ
มันคู่ชิงชนะเลิศสิบปีครับสองลมนั้นเสื้อดำขาวดำในทางด้านของหนองสักเอฟซี
สนามที่สี่นะฮะ สนามสุดท้าย
น้ำเงินในหนองสักเอฟซี เอาละครับทุกท่านนะครับนี่คือฟุตบอลคู่ชิงชนะเลิศนะครับปีสิบปี
สำหรับการเก็บคะแนนสามสนามที่ผ่านมานะฮะหนองเล็งทรายมาเป็นอันดับสองนะฮะหกคะแนน
เอาละครับทุกท่านจับตามองให้ดี
สองล้มอันดับหนึ่งครับเก็บ
ผู้ตัดสินในพลอยพสิทธิ์ครับ
สามคะแนนเต็มทุกสนามนะฮะได้เก้าคะแนนแต่แมตช์วันนี้เป็นแมตช์ศักดิ์ศรีครับหนองเล็งทรายของเขาบ่ได้ชิงถ้วยนะฮะ
ฟุตบอลคู่ชิงชนะเลิศนะครับ
แต่จะ
ใครจะได้แชมป์สนามสองลมสนามอย่างนี้
ชิง หมูกระทะนะถ้าทีมหนองเล็งทรายทั้งสองรุ่นมีทีมใดทีมหนึ่งเอาชนะสองลมได้ในสนามนี้ผมสัญญาว่าจะเลี้ยงหมูกระทะเด็กๆนะฮะ
จับตามองให้ดี ฟุตบอลคู่นี้ จับมือกันไปนะ
เรามีผักบุ้งไว้หลายแปลงเลยทีเดียวครับ
สองลมมีนักเตะหญิง เดี๋ยวดูครับ
มาดูครับผลงานวันนี้จะทำได้ดีแค่ไหน
กองหน้า เด็กหญิงยานิสาครับ
และนี่ครับ
อายุยี่สิบเอ็ดนะครับนำเด็กหญิงยานิสา
สตาฟโค้ชของเรานะฮะนี่
หญิงสองคนยี่สิบเอ็ดเด็กหญิงยานิสา
หมวดพงครับลงมาช่วยดูแลเด็กๆวันนี้ตัวนะฮะนี่
ภูเส้น ดูนะครับว่าทางด้านของหนองเลนทรายวันนี้
ห้ามเจ็บห้ามตายนะฮะ
ติดติดติด
ฮะ
จะถอย
เนี่ยมันใส่แล้วมันไม่ถนัด
เดี๋ยวผู้บอลคู่
แล้วจะถอดยังไงอ่ะ
คู่ชิงชนะเลิศนะครับ
เนี่ยครูถอดเลย
หมายถึงยังไง
มาถึงเอาออกแล้วเดี๋ยว
รุ่นสิบสองปีนะครับ
มันใจถอดเชี่ย
อ๋อเอาใส่ในกางเกง
โค้ชผมบอกศัตรูแล้วนะเวลาเวลาลูกออกหลังเฉพาะลูกออกหลังนะครับให้ให้วางที่พื้นแล้วก็เตะขึ้นไป
อ๋อส่งส่งด้วยเท้า
ครูลูกหลงเดี๋ยวเปิดเอง
ส่งด้วยเท้าแต่ว่าถ้าลูกอยู่ในเกม ไม่ได้เสียในเกมก็ตามสบายเลย
ห่วง ห่วง ลูกลูกเปิดหลังเดี๋ยว
ครับ
นะ
เปิด
อ๋อเปลี่ยนจากการขว้างมือมาเป็นเตะ
ใช่ใช่ใช่
เตะแบ็กเอาใช่ไหม
ใช่ใช่เตะ cut back
โอเคครับได้
ตั้งเตะนะตั้งเตะ
อ่าตั้งเตะได้ตั้งเตะได้
ตั้งเตะ
เตะแบ็คหัวจะเข้ามาเตะแบ็ค
อ่ะก็คือตั้งเส้นประตูเตะออกอะ
คือเขาปั้นเตะเลยปะ
ได้ไข่เตะแห้งนะ
ถ้าในเกมก็คือปกติไปเลย
สิ่งดี
ครับ
อ่า
วะรวม
ๆเริ่มด้วยจากไปด้วยกันนะครับ
รวม ห้าเจ็ด
เดี๋ยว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 ฟังลุงก่อน
ฟุตบอลคู่ชิงชนะเลิศ
บ่ต้องกลัวบ่ต้องรีบเข้าเข้าบอลห้ามพวดห้ามพลาด
แต่ว่ากันว่า
ไปเหนียว
เพราะเพราะว่าเขา
เรายังเหลือฟุตบอล
แฮก
มึงอย่าไปเหนียว
เขาเพราะเพราะว่าความสามารถเฉพาะตัวเขาดีกว่าเรา เราจะพวดเพราะนั้นเราค่อยๆคุมค่อยๆส่งเสียงกันอย่างหงอยอย่างเหงาส่งเสียงคือกันบอลอยู่นะเอาจบเข้าใจอย่างหงอยอย่างเหงาเอาหนึ่งสองสาม
มาตลอดแต่สายสุ
สนามที่สี่
หมูกระทะหมูกระทะ
เข้าใจวงนี้บันทึกรูปภาพทุกช็อต
หูปลูกผักบุ้งล้อ
สามารถแชร์ต่อ
หมูหนึ่งโลผักบุ้งหนึ่งไร่
เป็นสวนเลยนะ
โอ้วันนี้ เกมนี้ วัดใจวัดใจ
อ่าครับวันนี้ครับหนองเล็งซ้ายของเขาก็ ทำเต็มที่ครับ ผู้เล่นของหนองเล็งซ้ายก็กองหน้าครับ น้องสเปนนะ กับน้อง Google ครับนี่ครับ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับทีมงานของโปรเล็ก
กองกลางนะครับน้องข้าวปั้นนะฮะนี่
เดี๋ยวนะครับเข้าไปซอยข้างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
แล้วก็กองหลังของเขาครับมีน้องกีตาร์น้องภูกันแล้วก็เซนเตอร์แบ็กนี่เป็นน้องภูครับและก็
หรือว่า ไปเรื่อยๆ ไปที่ซอยสี่
ผู้รักษาประตูเป็นใครแป้มได้ครับน้องติ้นครับนี่มาดูครับ
เลี้ยวขวาไป นะครับจะเจอ ทางอีกด้านหนึ่งก็ก่อนจะถึงเรือนจำให้เลี้ยวซ้าย จะถึงก๋วยเตี๋ยวโกเล็ก จะบอกว่าราคานี่ ขอบคุณเกมรู้นะ ขอบคุณมากมาย
ผู้กันช่วยดึงถุงเท้าขึ้นก่อนใส่ถุงมือแล้วดึงผมได้ โอเคครับอ่า สำหรับกูพิเศษก่อนหน้านี้ครับโอ้โหเสมอกันไปสองสองครับสันต้นม่วงครับสองล้มนะฮะ มาดูครับ
Google ครับรองเท้าใหม่สดใสเหลือเกิน โอ้โห Google Google เขาบอกว่าเล่นดี ดูครับเข้าปั้นครับเข้าปั้น เอาเลยครับทางด้านของโป๊ปไมฟิล มิดฟิลลูกชายของทนทองครับนกทนทอง แต่ถามว่าพ่อชื่อจริงชื่ออะไรครับ คิดตั้งนานห้านาที ทนทองครับนกน้อยครับนกน้อยครับมาดูครับดูมามิดฟิลแม่โฟโต้
ผู้กันผู้กันตามเลย
โฟโต้พ่อขอแต่งตัวก่อนนะครับเดี๋ยวดูว่าจังหวะ ยังอยู่ที่ อ่าเอาละฮะกวิน กวินบินได้ แต่ว่าคนนี้ฮะกวินมิดฟิลตัวเก่งครับ นักเตะที่บอกว่าสารพัดประโยชน์ครับมิดฟิล
ผู้กัน
อ่าน้องโป๊ครับ น้องกวินมาดูจังหวะนี้ครับเกือบไปเหมือนกันนะครับสเปนสเปนบี้หนักนะครับตอนนี้เอาเลยครับ
ผู้การตัวประกบอยู่ไหน
มาดูว่าเดลาท้าพิสูจน์นะครับไอ้กั้นนี่วันนี้คุณพ่อแม่มาให้กำลังใจ โอ้ดู พ่อครับพี่พงษ์แม่ส้มนะครับ และทางด้านของกวินนี่แม่ยี่หว่า มาแล้วโอ้ดูครับเข้าปั้นยิ่งไกล โฟโต้เนี่ยลูกชายของโกเล็กครับ มาเข้ามาเรื่อยๆเดี๋ยวบอกคุณไปรุ่นสิบสองปีเตรียมความพร้อมนะครับรุ่นสิบสองปีเตรียมความพร้อมนี่คือแชมป์นะครับรายการแชมป์นะครับใครจะได้
เข้าปั้นเข้าปั้นเข้าไปช่วยกลางหน่อยเยี่ยม ผู้กันเอา เอา ผู้กันตามประกบผู้กันตามตัวประกบผู้กัน
อืมเอ้ยตินเซฟโอ้โหสองจังหวะครับแหม
ติดครับ โอ้ยานิสานี่เกือบจะได้ครับยัดเข้าไปโอ้กาวินครับแม่ ลงลงจ่อจ่อครับกาวินครับ ตู้กาวินนี่น้ำหนักทิศทางบอลไปตรงตัวติดๆครับบอลลูกสามพีดีมีความมั่นใจว่าวันนี้ต้องประกบทางด้านของ กาวินให้ได้เติมติดติด เอาแล้วครับทางด้านของมิดฟิลมิดฟิลโยกโยกโยกมาดูยานิสา มิวยานิสาครับมิวสิกครับมิวสิกยานิสาครับ แม่กูเกิลอยู่ที่ต้นกล้าแล้วครับตอนนี้ครับต้นกล้า แม่ต้นกล้ายาจันนี่ชื่อของของจองกันเหลือเกินครับ ต้นกล้ายาจันนะเดี๋ยวดู เดี๋ยวตั้งฉายาใหม่ให้ครับคุณย่านะครับ คุณย่าเขาเกิดวันจันทร์ครับต้นกล้า เอาแล้วครับวันนี้มาแล้วครับดาวเพลินมาทั่ว คุณ คุณคุณย่า ต้นกล้าคุณย่าจันป้าวันจัดให้
อุ้ย
มาแล้ว
นิดเดียว
จะแต่งให้สมบัติกันให้ได้นะ
<laughs>
วันนี้ต้นกล้า
ผู้การผู้การตัวประกบ
มาดูว่าสมบัติครับโพโต้ บิดพิว บิดพิวชายเจ้าน้ำตา มาวันไหนถ้าได้ร้องไห้นี่ดูนะจริงจังจริงใจเหลือเกินบิดบิดพิวชายเจ้าน้ำตาโพโต้มาคิดอะไรอืยู่ครับตอนนี้เอาแล้วครับตอนนี้โพโต้บอกว่า
อ มเกือบเกือบ
มิดพิวคิดอะไรอยู่ครับตอนนี้โอ้มิดพิว เอาละครับเกือบไปเหมือนกันนะครับทางด้านของ Google ยิงแล้วครับยัดเข้าไปครับทางด้านของเข้าปั้นเข้าปั้นครับ มาดู เอาละครับ
เอาละได้วางแล้ว
ดูนะครับว่าวันนี้ เท้าปั้นครับตั้งเตะแล้วครับเท้าปั้นครับ ภาพมันเบลอเธอไม่ชัดครับได้หมดถ้าสดชื่น ได้หมดถ้าสดชื่น ได้หมดถ้าสมหวังครับ หลายคนดูมารู้จักสมคิด
เป็นครับครับ
แต่ชีวิตไม่เคยสมหวังตอนนี้จะสมหวังหรือไม่ครับจากนั้นครับ
อืม
คู่นี้ถ้าเกิดว่าเสมอขึ้นมาโดนจุดโทษนะครับ
การผู้การไปไหน
ฝั่งละสาม ฝั่งละสามคน
ผู้การ
ดูว่ามีโอกาสโดนจุดโทษหรือไม่
โอเค ต้องกระตุ้นหน่อยผู้การเลย
ฟุตบอลคู่ชิงชนะเลิศนะ
โกัน เวลาประกบยืนข้างหลังเขาเราจะได้มองเห็นเขาอย่ายืนข้างหน้า
ฟุตบอลที่บอกว่าแนวรับ
ยืนเออ
ยืนยืนทับเงาเลยยืนเหยียบเงาเลยยืนเหยียบเงาไว้
แนวรับแนวรุก ใจสั่งมาลุยใจสั่งมาลุยครับใจสั่งมาลุย
เงาไว้อย่างนั้นเยี่ย
เอาเลยครับหลันล่าหลันล่าครับหลันล่าครับทักทายครับต่อเป็นครับไหลบอลเลยป้ากู
อุ้ยเกือบเหมือนกันครับอืม
ทักทายหนึ่งครั้งครับ
ไงอ่ะ
อ่ายืนมุมไหนละยืนมุมไหนละยืนมุมไม่ไม่ไม่
ขึ้นมา ครับใครจะได้แชมป์ในงานนี้ครับ
ข้างในข้างในอย่างข้างนอกเออ
นี่คือสนามที่มาตรฐานของท่านของจังหวัดพะเยาครับปิดท้ายช่วยกันเยอะจะเป็นในสนามแห่งนี้ครับ
<laughs> เอาใจช่วยกันหน่อยครับตอนนี้
ป้านช่วยเกมรับหน่อยป้านช่วยเกมรับหน่อย
อ่า
หมูหนึ่งโล ผักบุ้งหนึ่งไร่ ตามสัญญา
คนละไร่คนละกิโล
ได้ให้เสียงกันให้เสียงกัน เดินเดินเดิน
ดีมาก
มีสมาธิมีสมาธิ
ตอนนี้แจ้งให้กับท่านได้ทราบนะครับว่าสองเรามีอยู่เก้าคะแนนนะครับ วันนี้หนองเล็งทรายถ้าตอนนี้มีหกแต้มถ้าเกิดชนะวันนี้ในเกมหน้าจะมีเก้าแต้ม
ทีมสั่งทีมสั่งตัวไหนวะ
และก็ต้องดวลจุดโทษหาทีมชนะนะครับ เอากันแค่ว่าตอนนี้นี่ถ้าเกิดว่าสองลม ทำได้เสมอนี่
ผู้กันผู้กัน
สองลมก็จะเป็นแชมป์ ในรายการนี้นะฮะเดี๋ยวดูว่าคะแนนนี่ผลออกมาเป็นทางการนะครับ ก่อนหน้านั้นในสองลมดูทำท่าว่าเก้าแต้มมีโอกาสเป็นแชมป์อยู่แล้วครับแต่ว่าวันนี้แทบจะพลาดท่า
โอ้แยกกันออกสิหนู สเปนสเปนกูเกิลแยกกันออก
ถ้าเกิดพลาดท่า คะแนน
กูเกิลเขาไปดึงบอล
หนองเล็งทรายจะไปเท่ากับสองลมทันที
เขาไปดึงบอลเอง
และจะมีการวัดกันที่ดวลจุดโทษ
เขาไปเขาไปดึงบอลตรงกลาง
ตอนนี้หนองเล็งทรายมีอยู่หกแต้ม
เห็นนะ
เอส จี มีอยู่สี่แต้ม
เอ้ยตินติน
ไว้ใจได้ครับ
เคลียร์โอ้ยนี่ตินตินสุดยอดครับ
ติดติด
อ่า
ให้เสียงกันให้เสียงกัน
ติดติดนี่ ตู้ เอาละครับมาดูมาภาพบรรยากาศสดๆนะครับมาดูภาพบรรยากาศตอนนี้ครับโป๊กโป๊กใจจับอยู่ที่ Google
ผู้การผู้การเนี่ยมือผู้การ
เอาละครับนาทีนักรักนัก ล่าฝัน นักล่าฝัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถอยมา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 
สดใสล่าเริง วันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ปกครอง
ถอยมา
ขับบ้านขอโทษเพื่อนด้วย
ผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับทุกกำลังใจด้วยนะฮะ
การเข้าไปทำไมผู้การถอยผู้การถอย
เกมนี้ สู่เกมนี้ครับ อยู่ในบทในหมู่น่ารักบทน่ารักนะครับต้นกล้า ส่งใจให้ย่าจันโอ้โห
กูเกิลช่วยเกมรับก่อน
ดูตินตินครับจะบินได้หรือเปล่านะ
ย่าจันกับป้าวันนะฮะนี่
กูเกิลช่วยเกมรับก่อน กูเกิล
พลาดมาหลายครั้งสำหรับลูกโด่งนะ
เดี๋ยวดู
ช่วยเกมรับก่อน
ป้าวันจัดให้
ช่วยเกมรับ
ดูครับต้นกล้าย่าจันป้าวันจัดให้โอ้โห
เอ้
ต้นกล้าย่าจันป้าวันจัดให้ครับ
ยเข้าซองตินติน
เขาต้องกันเหลือเกิน แม่ขาหมูตลาดมณีรัตน์อย่าลืมนะไปสนับสนุนกันหน่อยครับมาดูครับย่าจันจัดให้เอาเลยครับ ติดติดครับติดติดครับติดติดครับ
มาแล้วกระดกเยี่ยมโอ้ยนิดเดียวโอ้ย
สามารถรองเท้า
แหมไม่ได้รักเป็ดนะครับก็คือรักไก่นะครับ
โอ้
ภาษาบอลเขาบอกรักไก่
ผู้การผู้การ
แหม
เขาบอกว่าในมีคำถามว่าทำไมไม่รักเป็ด
รุ่นครับได้รุ่นครับน้องสเปน
นั่นเจ้า
ชื่อมันบอกว่ารักไก่
บังออก
เป็นบอลไปยืนอยู่ตรงหน้า
เออ
กลางมุ้งไม่ธรรมดาครับกลางมุ้งหลอก เอาเลยครับถ้าเกิดว่ากาชาติหนีที่พาทัวร์
เอ้ย
โอมาตินครับโอมาตินเกือบจะเสียประตูเหมือนกันแล้วเอาแล้วครับตรงนี้เข้าบ้านเข้าบ้านจี้ไป
เสียกันใช้เสียกันหนู
เอาละเข้าข้อ
เข้าบ้านจี้ไป้
เอ ยเอ้ย
โฟโต้โคต้าตอนนี้โฟโต้นี่
อ่า
ผู้การผู้การเสมอ
มาดู ต้นกล้า ยิ้มให้กับย่าจันนะ
พอพอควานพอยืนอยู่ตรงนั้นเออดูเขาไว้ดูเขาไว้
ถ้าเสมอนี่ก็เป็นแชมป์นะ สองลง
เยี่ยม
อ่าจับตาดูไว้อยู่ด้านหลังเขาอย่าขึ้นไปด้านหน้า
ยิ้มให้ จันป้าวัน เอาละ
กูห้ามเมอกูห้ามเมอกูห้าม
ตอนนี้ต้องดูแล้วครับว่า
ถอยหลังถอยหลังถอยถอยดูอ่า
อย่างมันนะครับแจ้งให้ทราบแจ้งให้ทราบ
ผู้กัน
ในรุ่นสิบสองปีก็เหมือนกันนะครับ
เยี่ยม
สิบสองปีไม่ใช่ว่าสองเรามีอยู่สิบสองแต้มนะครับเป็นแชมป์นะครับ
อยากกินหมูกระทะขนาดนี้เลย
<laughs>
เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าวันนี้ สองหนึ่งทรายชนะ ก็โดนจุดโทษเหมือนกัน
กีตาร์กีตาร์
แต่ที่สำคัญที่สุดก็เกิดว่าสองลมเสมอ
ไปสเปซวิ่งสเปซวิ่งสเปซวิ่ง
ไปแล้ว
แต่ตอนนี้ไม่แน่แล้วครับ
อุ้ย
เอาเลยครับโฟโต้ ครับมา มาเปิดมามาเปิดแล้วครับจังหวะนี้ครับจังหวะนี้ครับมา
เอาละหลุดละ
ไปบอลเก่าจี้ไปจี้ไปก้าวพี่โจ้นี่นะพี่เดียวโอ้ยนะพี่เดียว
เอ้ยช่วยกันดีครับเออเยี่ยม
ไปตั้ง
แหมอดมาได้ดีจะเชียร์ครับแหม
ศิลปินเดียวครับกาวินอาจจะเป็นศิลปินเดียวโอ้โหมาแล้วครับตอนนี้กาวิน กาวินนี่ก็ถือว่าพาเดินพาทัวร์ได้ดี
เสียสมาเสียสมาธิ
มีค่าเหลือเกินครับฟุตบอลคู่นี้ครับคู่ชิงชนะเลิศในครึ่งแรก เสมอดวลเสมอนี่ถ้าเออเสมอนี่ทางด้านของ
ทุกกันทุกกัน
เกมการแข่งขันนี่จะทำให้ สองลบ ถือว่า เป็น แชมป์รายการนี้นะครับ แต้มนะครับว่า คะแนนรวมเท่ากันนะครับคะแนนรวมกันรวมจุดโทษ
ผู้ลองเลย ทุกกัน
แต่ถ้าเกิดว่าคะแนนไม่เท่ากันนี่ ก็ถือว่าฝั่งที่มีคะแนนมากก็ถือว่าเป็นแชมป์นะครับ
บอกว่าชุดแต่ส้มมือเหรอ
เอาเลยครับตอนนี้ของโฟโต้โฟโต้นิ่มๆเอา
เอา
เอาละเข้าข้อละเอ้ย
เล่นกับ โฟก็ยิงครับ อ่าต้นกล้า อ่าตั้งแต่ได้กำลังใจจากญาติจันเล่นดีเหลือเกิน
กูระวังกูกูระวัง
โอ้โหวันนี้นี่ผ่านยากเหลือเกิน
ขึ้นแค่นั้นแหละผู้การขึ้นแค่นั้นแหละ
อ่าญาติจันอัดฉีดเต็มที่
โอ้ย
ไม่ว่าจะเป็นชาบูหรือว่าหมูกระทะครับจะจัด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 หนักครับ มาดู อ่าแล้วดูดีๆดูดีๆนาทีต่อนาทีนาทีต่อนาทีจี้ไปครับน้องภูน้องภูเจอกับทางด้านของไททันไททันมายานิสาวยานิสาวดี ยานิสาวเจ้าดี
เอ้
ผ่านหน้ากาวินไปแม่บางไหนครับ
ย มัดผูกรองเท้ากันมามามาผูก
กาวิน
มานี่มาหาเออ
อ่าที่เจอในกาวินนะ
เอามัดตายแล้วเอาไปเลย
แม่ในตัวยี่หวา
เดี๋ยวเราพักเครื่องเดี๋ยวลงมา
เอาแล้ว มาแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรโอเคโอเค
เล่นบอลก่อน
เข้ากลางไปเข้ากลางไปก็
ยี่หวานี่ทั้งครอบครัวนี่ดื่มดัชมิล เมื่อก่อนนี่ใครจะมีแฟนใครสักคนต้องดื่มนมนะ สื่อแห่งรักดื่มดัชมิลนะครับ
ผู้กันผู้กันตัวประกับของหนู
ไอ้คนถามผมว่านี่คือหนุ่มดัชชี่ตัวจริงหรือไม่ครับนี่แหละฮะตัวจริงครับ ก็ขายโยเกิร์ตดัชชี่ เอาแล้วฮะ
ผู้กัน
ศิลปินในดวงใจหลายๆคนนะครับดูว่ามิวสิกคนนี้ครับ คุณพ่อคุณแม่ชอบเรื่องของเสียงเพลง มาแล้วฮะมิวสิกยานิสา ต้นกล้าขอ ขอขอ
ผู้การประกบ
หน้าย่าจันครับตัวฮะ ดูเอาเลยฮะเกมนี้มาดู มาหาดูครับ เอาครับกีตาร์ไม่มีเสียงไม่มีสายครับ ชีวิตไม่มีความหมายถ้าไม่มีเธอแม่มิดฟิลมิดฟิลเป็นฝ่ายทุ่มลูกสิบเก้านาฬิกาทำไมเป็นลูกทุ่มครับสิบเก้านาฬิกาคือหนึ่งทุ่ม
มีสมาธิสั้นนะพวกกันเนาะ
แต่ไม่มียังว่าถ้าสองทุ่มดูครับนี่หนึ่งทุ่มนะครับมาเอาแล้วครับไปแล้วครับ กาวินดีคึกคักเหลือเกินนะครับดูกันเหมือนไอติมไม่ได้กินมันจะละลายครับกาวิน กาวินอีกครั้งหนึ่งครับ
สเปนเตวิกสเปนเตวิก
เกมนี้ ยานิสาโอปัดหนีปัด บอกไปครับตินติน
ไม่เป็นไร
ยานิสาครับยี่สิบเอ็ดยานิสาครับ
ตัวประกบหาตัวประกบหาตัวประกบ
เอาละบอลคู่ชิงชนะเลิศนะครับนี่คือคู่ชิงชนะเลิศ ไอ้ถ้าเสมอนี่สองลมจะได้เป็นแชมป์ถ้าเกิดว่าชนะนี่มีการโดนจุดโทษป่าเข้าปั้นเข้าปั้นเจอมิดฟิลเข้าปั้นไม่ผ่าน
สเปนวิ่งสเปนวิ่งสเปนวิ่ง
เยี่ยม
โป๊ครับ
ได้เตะมุม
คนนี้ไม่ไว้ใจนะครับไม่ไว้ใจ ใส่ใจทุกเวลา ยังมีดาวเราข้าวเหนียวครับ
ผู้ เฮาตนตัวสุดท้ายอย่าให้ผู้กันเป็นตัวสุดท้ายเด็ดขาดให้ผู้กันขึ้น
โอ้โหว้าวุ่นว้าวุ่น ความสุขความสนุกความตื่นเต้นนะครับ ล่าสุดรายการนี้ไปแข่งที่หนองเลงทรายครับ คุณจะเชื่อหรือไม่ครับเลิกสองทุ่ม
กันเนี่ยมา
แค่นั้นพอผู้กันมองแค่นั้นพออย่าตามติดเยอะเดี๋ยวไม่เห็นเขาเราไม่ทัน
เดี๋ยวนี้หันทำเวลารวดเร็วเหลือเกินนะครับ โอ้โหเดี๋ยวคู่ต่อไปเตรียมความพร้อมครับสิบสองปีสิบสองปีเตรียมความพร้อม ถ้าไม่เตรียมความพร้อมที่จะเลิกสามทุ่ม
เอาเอา พูดกัน
ไว้ใจได้กัน กีตาร์โอ้โหพลอยก็สินนะครับบนสินจากโพธารามนะครับ
Google
ตู้
ดูนะว่าเพื่อนเราห้อยอยู่ได้จังหวะทรง